ครับ สวัสดีครับพ่อเก้าแปดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับผม
ผม
FC ทุกท่านนะครับผม
ครับ
ครับ FC พอเตรียมพามาติดตามเลขวิ่งตัวเดียว วิ่งบนหรือวิ่งล่างครับ
เลขวิ่งล่างตัวเดียว
โอ้วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ล่างเด้อพี่น้อง
วิ่งล่างตัวเดียว
ครับ FC เขามาแล้วจะงวดแล้ว
คือตัวเดียว เขามาแล้ว อ่าประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวด
แปดงวด
แปดงวด งวดนี้เป็นงวดที่เก่าแมันบ่
อ่า งวดที่เก้านะครับเขามาแล้วแปดงวด
โอ้ครับ นี่ละ FC มักนะเลขวิ่งตัวเดียวนี่ละ
นะครับ วิ่งตัวเดียวสำหรับสายวิ่งนะครับสายวิ่ง
โอ้ อืมจับคู่น้ำบ่ครับนี่
คือจะให้จับคู่ให้อยู่บ่
ครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ
ก็จับ เออจับจักสอง
เป็น
แต่ว่า
คู่
ก็สองคู่ก็ได้เอาพี่น้อง
อืม
ครับ
FC
เพราะว่า
ครับผมเอามาเบิ่งกัน
จับคู่นำละจับคู่นำละจังค่อยนั่นครับ
มาเริ่มต้นกันเลยพี่น้อง
เริ่มต้นของ FC
อ่าเริ่มต้นกันเลย
ครับ
นะครับของงวดประจำวันที่
อืม ครับ
อ่ะนะครับผม
FC
วันที่สิบหกเนาะ
ครับสิบหก
วันที่สิบหกกคกรกฎาคมเด้อตัวย่อและพี่น้อง FC นะครับหกหกกันนะครับ
เลขวิ่งร่างตัวเดียวที่
อ่ะเลขวิ่งนะครับ
พ่อเก้าแปดมีสูตรมาให้เบิ่งนำอยู่บ่ครับ
ครับผม
FC ก็รอเบิ่งสูตรนำเพิ่นเด้อครับเด้อ
ล่างตัวเดียวอ๋อใส่ไม่เอกเนี่ย
สูตรการันตีของเพิ่นครับ
มันจะเป็นเดี่ยวเลย
บัวล่างนะ
โอล่างแต่
อืม
เนี่ยลืมตัวพี่น้อง เดียวถืออยู่พี่น้อง FC FC และพี่น้อง ธรรมดาแล้วครับทางเทียกาผิดพลาดไป ขอโทษขออภัยไปเพียงผู้เดียวนะครับ พี่น้อง อ่ะเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ
ครับมาเบิ่งสูตรไปนำกันครับรอบนี้ครับ
อ่ะที่นี่จะให้เบิ้งสูตรกันพี่น้อง FC
เอาเบิ่งสูตร FC
นะครับ สูตรนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่
เอาสูตรไหม
แอดคำนวณมาเคยออกมาตลอดเลยพี่น้อง ทั้งหมดจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดงวด
อืมอืม
ผิดอยู่สองงวด
เอออืม
นะครับผิดอยู่สองงวด งวดอ่านี่กับผิดนะงวดที่แรกกับผิดตรงนั้นเขาเบิดตลอด
FC เห็นแล้วบ่ครับ
นะครับผม
หลักพัน
เอานี่ครับเครื่องงวดนี้นะครับ
ครับ
วิ่งสามกับเขาที่เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ
เขาทั้งหมดทั้งล่าง
ถ้าเก้ากับเขาที่เก้าเก้านะครับ มาเจ็ดแล้วก็เขาที่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
อ่างวดต่อมากับมาหกเขาที่หกห้างวดที่มาเก้ากับเขาที่เก้าเก้าอีกนะครับอ่ามาสอง
โอ้ไปบน
กับเจ็ดสองสองเจ็ดสอง
ครับ
โอ้ไปบน
ครับ
นะครับ ไปวนงวดที่ห้าคืองวดที่ออกสามศูนย์พิษนะครับงวดนี้พวกเขา
ครับ
นะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งนะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาหนึ่งหันนะครับ มาหาตัวเดียว
ครับ
ก็เข้าที่ศูนย์ห้าบน
อืม
นะครับ ส่วนมากจะเน้นบนนะครับ
ครับ
บนแต่ว่าเป็นหลักหน่วย ส่วนมากเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยแม่นบ่ครับ
ครับผมเอางวดนี้
เน้นล่าง
เน้นล่าง
เออเน้นล่างเพราะว่า
เน้นล่างแต่ว่าไปบน แต่ว่าส่ว้น
โอ
เพอส่วนมากไปล่าง
อ่าไปล่าง ไปล่างหลายกว่าหลักหน่วยล่างนะพี่น้องเด้ออ่าพอผิดเขาโทษเขาไพ่หลายเอานะครับ พี่น้องแอดจะตั้งสูตรให้นะครับ คือแบ่งปันสูตรนะครับ เอาจักสองสองงวดนะพี่น้องเนาะอ่ะสองงวดนะครับ
เอาเบิ่งสูตรนำได้พี่เด้อ
เบิ่งสูตรนะครับ
งวดที่ออกนะครับ เอาหกตัวมาตั้งนะพี่น้องเนาะหกตัวมาตั้งสองสี่อ้าวสองสองหกสี่นะพี่น้องค่าตรวจครับผมนะครับสองหกสี่นะครับแปดเจ็ดสองอ่ะเรียกลางมานะครับสามศูนย์นะครับ
ครับ
ที่นี่เอาหลักพันนะครับหลักพันบวกหนึ่งครั้งนะครับ
อ๋อหลักพัน
แล้วก็หลักหน่วยบวกหนึ่งเทีย
ครับ
ครับ
แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ
ครับ
บวกหนึ่งคงที่
บวกหนึ่งคงที่ <coughs> ที่นี่สี่บวกศูนย์ได้สี่
ครับ
สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับ
ได้ห้า
ได้ห้าพี่น้องที่ได้ห้านะครับเอา
โอ้
เลี่ยนสูตรกันไปน้ำพี่น้อง
ครับ
เออว่าได้สูตรนำ FC
ครับผม
เอาได้ดีแล้ว
ที่นี่เมื่อเบิ่งงวด งวดที่จะฮอดคือ งวดวันที่สิบหกนี่ครับผม เอาเลขรางวัลหกตัวมาตั้งคือเก่านะครับเก้าสอง
สอง
สองหกศูนย์ห้านะครับ แล้วก็เลขล่างออกหนึ่งหกนะครับ
อืม
หนึ่งหกกระบวกกันคือเก่าเลยพี่น้อง
ครับ
เอาหลักพันบวกหนึ่งเทียบวกหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งเทียหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกอีกหนึ่งคงที่นะครับพี่น้องนะครับผมเอามาบวกช่วยกันพี่น้องบวกใช้กัน
เข้าใจเนาะ FC เนาะ
นะครับบวกช่วยกันนะครับ บวกง่ายๆพี่น้องเอาไปเฮ็ดเองก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับสองบวกหกนะครับสองบวกหกหกเจ็ดแปดนะครับ บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้านะครับอ่ะบวกผิดบวกถือเกี่ยวว่ากันนะพี่น้องได้เก้านะครับงวดนี้มาเก้าตัวเดียวพี่น้อง
อืมได้เก้า
FC
โอ้แสดงว่าเก้านี่จะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าตามสูตรนี้มันจะมาล่างหลายกว่าบน
ครับผม
เนาะ FC เบิ่งไว้นะครับ เด้อได้ฮอดสูตรพร้อม
ชี้ขาดไปที่เก้าตัวเดียวนะครับ พี่น้องเก้าตัวเดียว
ครับ เก้าตัวเดียว
เบิ่งแมงวันจับตัวใดบัด
ไปเริ่มกันเลย <laughs> กันหมดเก้าตัวเดียวครับพี่น้อง FC ครับเก้าตัวเดียว
โอ้
ให้จับคู่บ่พี่น้อง
งามครับ งามครับ รอบนี้เลขวิ่ง
จับคู่
แต่ว่าเดียวอันหกเจ็ดแปดก็จะมีอีกสูตรหนึ่งถ้าถ้ามันมาละมามาล่างนี่มันจะเข่าอยู่ดินี่ลองเอาหลักแสนบวกหลักพันเนาะ
ครับ หลักแสนบวกหลักพัน
เอาแต่งวดนี่แหละงวดสองหกสี่นี่แหละ
ครับผม อ่ะ ได้หนึ่งนะครับ
บ่เอาเอาเอาตัวนี้ก่อนนี่บวกนี่
ครับผม
แสนบวกพันเป็นหกเป็นบ่
ครับเป็นหก
หกเจ็ดแปดสามตัวมาตัว
ครับผมหกเจ็ดแปด
ครับมาหกเนาะ
ครับมาหก
งวดนี้
งวดนี้
เก้าบวกสอง
เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ครับผม
มาประกบกับเลขวิ่งบ่ครับ
อ่ะ
คิดว่ามันจะเข้ากันบ่ทันนี่
เข้ากันพอ
อืม
เออเออเอา
ที เอา
อันนี้บอกให้ FC ฟังสิดอก
ครับผม
เอาจับคู่ให้จักสองคู่นี่
จับคู่อยู่บ่
ครับ
บ่เอาแต่ละวิ่งไปบ่
ฮะเธอ FC จึงได้จับคู่น้ำเนาะ
อ่ะจากได้จับคู่นำ
ครับ
เอาพี่น้อง FC แอดจะจับคู่ให้นะครับผม
ต้องเสื้ออาจารย์เนาะ FC เนาะ ถ้าเก้ามานี่เก้าหยังเนาะ
ส่วนมากจะเป็นหลักหน่วย
โอ้ส่วนมากเป็นหลักหน่วย
ครับผม
อืม
จะจัดให้ไปสองคู่ คือสี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
มักว่าพี่น้อง
มักครับ
โอ้มักนะ
ครับผมเอาสี่เก้า
ตอบแทนพี่น้องรถมักครับ
ครับผมสี่เก้าหนึ่งสองสามเอาสาม
สามเก้าโอ
สามเก้า
ครับผมเอาไปสอง้หาง
ครับ
นะครับพี่น้อง
คักถือคักคักบาทนี่เอา FC
อ่ะครับพี่น้อง FC
อืม
เดี๋ยวเติมสีสันให้จักหน่อยสักวัน
เอาเติมสีเติมสี
เอาสีเหลืองไว้ห้อยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมสีเหลือง
จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อย่ามาทำเด็กๆมา
เอานะครับผม
หาสองหางนี่เนาะ FC เนาะ
ครับผม
สี่เก้าสามเก้า
สีประท่อนตะท่านให้ก็คือเบิดแล้วพี่น้อง FC แต่ก็เห็นชัดเจนนะพี่น้อง
สีกับเบิดเอา FC แคปหน้าจอ
เอาครับผมแคปหน้าจอไว้
ครับไอ้ชื่อแคปหน้าจอยเด้อครับให้พ่อ
ครับ เออเอา
ได้สูตรไปพร้อม
แต้มเป็นผู้บรรยายเลยครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะเลขวิ่งตัวเดียว มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับได้ FC แต่ว่าส่วนมากจะมาล่าง
จะเน้นล่าง
ครับ
เอ่อเน้นล่างถ้ามาก็คือมาหลักหน่วย อาจารย์เพิ่นวางซี่เนาะครับเนาะ
เอาใส่โลโก้วะเอาโลโก้กันจักหน่อย
โลใส่โลโก้โลโก้นะ
ครับโลโก้กันนะครับเนาะ
เอาแบบพารวย
อ่ะใส่โลโก้ครับผม
ครับผม
ครับผมครับผมเอาโอ้ย
โอ้ งามงาม
งามงามเลขสองตัวนี้งาม
ครับ ครับก็ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
ครับผม เอา เบิ่งนะครับเด้อได้ฮอดสูตรพร้อม
ครับ
หลักพันบวกหลักหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่เนาะครับเนาะ FC ก็ลองไปเฮ็ดได้สูตรไปแล้วลองไปเฮ็ดย้อนหลังมึงก็ได้
ครับ
นะครับเออหายากอยู่ที่อาจารย์มันจะมาบอกสูตรเนาะครับเนาะ
เบิ่งไปน้ำกันได้อพี่น้องพอแต้มสรุปให้
นะครับงวดนี้ก็ขอให้มันเดินต่อยเนาะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ที่ขาดเก้าตัวเดียว จับคู่สี่เก้าสามเก้านะครับเนาะครับเอาเลยก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเก้าแปดพา
ครับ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 
คร
รวย
สวัสดีครับ
ั
ครับ
ผม
บสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอให้
ครับ
สวัสดีครับ
โชคหมานเด้อพี่น้อง FC
ครับ
ครับผมครับผม
ที่อยู่ทั้งบ้านทั้งไกลทั้งไกลก็ดี
ครับ
ครับผม
ขอให้โชคๆห
ครับผม
ครับผม
มานกันครับผม
ครับ
แต่ว่าสำหรับสายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดพี่น้อง
เอา ไม่คนพลาด
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะจัดกันได้พี่น้อง
อ่า ครับผมเอาแคปหน้าจออีกทีนึงครับ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดหัวเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับควายสุกๆมันๆกันวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นี่เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผ
ครับ
ม
ครับผมครับผมสำหรับพี่น้อง
สวัสดีครับ
FC ของ